ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด หยวนชิงหลิงอยู่ต่อมองดูพระชายาแล้วถามขึ้นว่าท่านไม่สบายหรือจะถามเรื่องยาอะไร พระชายาอมยิ้มพร้อมถามขึ้นว่าเจ้ากำลังตามหาคนที่ทำวิจัยเรื่องยาอมาตลอดไม่ใช่หรือ หยวนชิงหลิงอึ้งแล้วก็ถามขึ้นอย่างตื่นเต้นทันทีว่าท่านรู้จักหรือตอนนี้นางอยู่ที่ไหน ก่อนหน้านี้กลับไปหลายครั้งแล้วถามหยางหรูไห่ นางต่างก็พูดว่ารู้เพียงทิศทางที่นางไปโดยประมาณยังไม่รู้แน่ชัดว่านางอยู่ที่ไหน นี่ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ค้างคาอยู่ในใจของนางมาตลอด หากยังตามหาตัวนางไม่เจอก็ไม่สามารถวางใจได้ พระชายาพูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มว่าจะว่าไปก็บังเอิญคนคนนี้พวกเรารู้จักพอดี แต่ตอนนี้เกิดเรื่องกับนางนิดหน่อยยังไม่สามารถพาเจ้าไปพบนางได้ รออีกสักพักข้าจะหาโอกาสให้พวกเจ้าได้เจอหน้ากัน หยวนชิงหลิงรีบพยักหัวพร้อมพูดขึ้นว่างั้นถือเป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆรอนางเสร็จธุระแล้ว เราไปหานางที่ยุคปัจจุบัน ข้าจะขอคำชี้แนะจากนาง ท่าทีพระชายาเปลี่ยนไปพร้อมพูดขึ้นว่าอืม เจอกันที่ไหนถึงตอนนั้นค่อยว่ากันแต่เกี่ยวกับเรื่องยานี้เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้เจ้าห้าสบายดี พระชายารู้เรื่องนี้หยวนชิงหลิงไม่แปลกใจเลยสักนิดเพราะยังไงก็ทำให้เกิดเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ ยังไงมีข่าวของคนที่ทำการวิจัยออร์ก็ดีแล้วหานางเจอปัญหาทั้งหมดก็จะสามารถแก้ได้หมดอย่างง่ายดาย พระชายาเป็นคนที่พูดอะไรแล้วก็กระทำเลยเช้าวันรุ่งขึ้นของอีกวันก็ไปเรียกประชุมยังยอดเขาหมาป่าหิมะ ประชุมกันอยู่สองวันเสียงหอนบนยอดเขาหมาป่าหิมะดังต่อเนื่องกันไปเป็นระลอกจากเริ่มต้นของการประท้วงและการทะเลาะวิวาทค่อยๆสงบลงในภายหลังเห็นได้ชัดว่าคำพูดของพระชายาพวกเขาฟังเข้าใจแล้ว ในที่สุดก็บรรลุข้อตกลงกันว่าขอดูท่าทีของเหลิงซี่ก่อนหากทัศนคติเป็นที่น่าพอใจก็ให้อภัยเขา แต่ทุกคนก็ขอพูดไว้ก่อนว่าให้อภัยก็ส่วนให้อภัยจะให้ลงเขาไปกับเขานั้นเป็นไปไม่ได้ใครๆก็ไม่ยินยอม แต่หากเขาอยากได้หมาป่าหิมะจริงๆสามารถรอตอนที่มีหมาป่าหิมะน้อยคลอดหยุดเล่าเรื่องความเลวของเขาให้กับหมาป่าน้อยฟังเชื่อว่าแบบนี้คงจะสามารถพาลงเขาไปได้สักตัวสองตัว ด้วยเหตุนี้พระชายาจึงวางแผนเพื่อความสมานฉันท์แห่งศตวรรษขึ้น ในที่สุดก็ได้วาระแล้ว หลังจากพระชายาเตรียมการทางนี้เรียบร้อยแล้วก็ไปหาเขาด้วยตนเองเล่าถึงเหตุผลที่เขาไม่สามารถได้ครอบครองหมาป่าหิมะให้เขาฟังเขาโกรธจัดกระโดดขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าพูดไปเรื่อยข้าไม่เคยแย่งน้ำนมพวกเขาจะต้องเป็นเรื่องใส่ร้ายอย่างแน่นอน ข้าไม่ไปท่านชายสี่ถลึงตาใส่อาจารย์คิดว่าไม่รู้ทันนางหรือเรียกไปก็เพื่อที่จะดึงหู พระชายาพูดขึ้นอย่างอ่อนโยนว่าข้ารับประกันว่าจะไม่ดึงหูเจ้า มือทั้งคู่ของพระชายาบิดหูของเขาทั้งสองข้างอย่างรวดเร็วบิดหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศากระทำอย่างคล่องแคล่วพร้อมพูดตำหนิขึ้นว่าไม่มีความระแวดระวังเลยสักนิดแค่ผู้หญิงพูดจาอ่อนโยนไม่กี่คำก็เชื่อถือแล้วพรุ่งนี้แต่งกายให้ดูดีตามข้าไปขอโทษบนยอดเขาหมาป่าหิมะตั้งใจให้ดีเข้าใจไหม ท่านชายสี่หดหัวกลับไปถลึงตามองดูพระชายาอย่างโกรธเคืองพร้อมพูดขึ้นว่ารู้แล้วรู้แล้วข้างนอกมีคนดูอยู่เยอะขนาดนี้ข้าโตแล้วยังจะดึงหูอีก โตขนาดไหนก็ยังเป็นลูกศิษย์ของข้าพระชายาเอื้อมมือไปเขกหัวเขาหนึ่งทีพร้อมพูดขึ้นว่าอยากได้หมาป่าหิมะ พรุ่งนี้จะต้องตามข้าไป จะได้หมาป่าหิมะจริงๆหรือ ท่านตั้งใจแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกข้าหรือเปล่าหลายปีมานี้หาข้ออ้างมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบครั้งท่านชายสี่ยังคงค่อนข้างแปลกใจ หมาป่าหิมะจะแย่งน้ำนมกับเขาได้อย่างไร ตอนนั้นเขายังเล็กขนาดนั้นจะดื่มได้มากขนาดไหนเชียว จะไปหรือไม่ไปก็แล้วแต่พระชายาพูดขึ้น หากท่านพูดความจริงงั้นข้าต้องไปแน่ข้าจะต้องเอามาให้ได้สักสิบกว่าตัวท่านชายสี่พูดขึ้น ในใจตื่นเต้นดีใจขึ้นมาทันทีวาดฝันเห็นภาพหมาป่าหิมะวิ่งเล่นจนเต็มจวนแบบนั้นจะมีความสุขขนาดไหน ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งเจ็ดแปดแปด วันรุ่งขึ้นภายใต้การนำพาของพระชายาท่านชายสี่มาถึงยอดเขาหมาป่าหิมะ ยอดเขาหมาป่าหิมะเขามาแล้วหลายครั้งมากจริงมาแต่ละครั้งก็ต้องถอดใจทุกครั้งมักรู้สึกเหมือนมีบ้านก็กลับบ้านไม่ได้เพราะมองออกไปไกลก็ไม่เห็นมีหมาป่าสักตัว สิ่งที่ต้อนรับเขามีเพียงภูเขาหิมะที่กว้างใหญ่อากาศที่หนาวเหน็บ วันนี้เพราะตื่นเต้นเขาจึงไม่รู้สึกหนาวเลยสักนิดยังรู้สึกเหงื่อแตกไปทั้งตัวตื่นเต้นจนเหงื่อแตก ได้ยินอาจารย์ผิวปากสักพักยอดเขามาไปหิมะก็ค่อยๆปรากฏเสียงหมาป่าหิมะหมาป่าหิมะที่เขาทวินหาแม้ในยามฝัน ใช่ เขาต้องการฝูงหมาป่าหิมะแบบนี้สักฝูง หลังจากหมาป่าหิมะปรากฏตัวก็ไม่ได้เดินมาหา แต่ยืนอยู่บนภูเขา อาจารย์ให้พวกเขาเข้ามาใกล้หน่อยไกลเกินไปมองเห็นไม่ชัดท่านชายสี่รีบพูดขึ้น ร้อนใจอะไรพระชายากวาดสายตามองดูเขาแวบหนึ่ง ท่านชายสี่จะไม่ร้อนใจได้อย่างไรหลายปีมานี้ฝูงหมาป่าที่ใหญ่ที่สุดที่เขาเคยเห็นก็มีแค่สามตัว ตอนนี้ปรากฏเยอะขนาดนี้อย่างน้อยก็น่าจะหลายสิบตัวมีสีขาวหิมะกับสีขาวเทาแทบจะเป็นหนึ่งเดียวกับภูเขาหิมะนี้สีขาวเทาราวกับเป็นเหมือนหินที่ปรากฏบนภูเขาหิมะ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นต่อจากนี้กลับทำให้ท่านชายสี่ร้องไห้ออกมา ฝูงหมาป่าหิมะค่อยๆก้าวออกมายืนเป็นวงกลมบนเนินหมาป่าโลนภายในครึ่งชั่วโมงจนเต็มไปด้วยหมาป่าหิมะและดูเหมือนพวกมันจะเคยถูกฝึกซ้อมแม้แต่ตำแหน่งที่ยืนแต่เห็นได้ชัดว่าพวกมันเดินมาอย่างเชื่องช้า ท่านชายสี่มองดูหมาป่าหิมะที่มีเต็มเขารู้สึกสั่นไหวไปถึงจิตวิญญาณตื่นเต้นอย่างที่สุดจะเอากี่ตัวดีล่ะเอากลับไปทั้งหมดจะเลี้ยงไหวไหม เลี้ยงไหว เขาพูดขึ้นอย่างมั่นใจว่าอาจารย์ข้าเอาทั้งหมด เอาอะไรพระชายามัวแต่สนใจการปรากฏตัวของหมาป่าหิมะ ความเชื่องช้านั้นทำให้นางโกรธแทบแย่จึงตามความคิดของเขาไม่ทัน หมาป่าหิมะข้าจะเอากลับไปทั้งหมดท่านชายสี่พูดขึ้นอย่างมั่นใจ พระชายากรอกตามองบนมองดูเขาพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้ามาเพื่อเลือกหมาป่าหิมะหรือเจ้ามาเพื่อขอโทษต่างหาก เมื่อมีคำสั่งนี้ก็เห็นฝูงหมาป่าหิมะวิ่งออกมาด้วยฝีเท้าเบาๆมีขนนุ่มปลิวตามสายลมสายตาหมาป่าแต่ละคู่เต็มไปด้วยพลังพวกเขาอาศัยอยู่ในภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนี้มาช้านานพวกเขาตระหนักดีว่ากิจกรรมขนาดใหญ่จะทำให้เกิดหิมะถล่ม ดังนั้นแม้ว่าจะวิ่งออกมาพร้อมกันก็สามารถควบคุมให้ฝีเท้าแผ่วเบา หลังจากเมื่อหมาป่าหิมะทั้งหมดยืนเรียบร้อยแล้วจนท่านชายสี่นับไม่ถ้วนยอดเขาหมาป่าหิมะมีหมาป่าหิมะเยอะขนาดนี้เลยหรือปกติพวกเขาหลบอยู่ที่ไหนทำไมเขามาตั้งหลายครั้งมากแต่กลับไม่เห็นสักตัว พระชายาพูดขึ้นว่ามาแค่หนึ่งพันยังมีอีกเยอะที่ไม่ออกมา ตอนนี้เจ้าเดินหน้าไปโค้งคำนับขอโทษพวกมัน จำไว้โค้งคำนับขอโทษทุกตัว แล้วก็พูดว่าขอโทษ ไม่อยากคืนดีกับพวกเขาแล้วหรือพระชายาเห็นนางราวกับสงสารเอวของตนเองจึงถามขึ้น อยากท่านชายสี่มองดูหมาป่าหิมะที่อยู่เต็มเขาอย่าว่าแต่โค้งคำนับหนึ่งพัน ครั้งหนึ่งหมื่นครั้งก็ไม่เป็นไร เขาเริ่มเดินไปข้างหน้าโค้งคำนับให้กับหมาป่าหิมะตัวแรกพร้อมพูดว่าขอโทษข้าขอโทษเจ้าอย่างจริงใจ หมาป่าหิมะตัวแรกไม่มองเขาตรงๆกระทั่งยังถอนหายใจเมินใส่เขา แล้วท่านชายสี่ก็โค้งคำนับให้กับตัวที่สองพร้อมพูดว่าขอโทษหมาป่าหิมะตัวที่สองยังคงส่งสายตาให้อย่างไม่แยแส ตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าโค้งคำนับจนฟ้ามืดโค้งคำนับให้กับทุกตัวเหมือนกันหมดไม่มีการกระทำอย่างขอไปทีน้ำเสียงที่พูดว่าขอโทษสุดท้ายแล้วถึงแม้จะค่อนข้างเสียงแหบแต่ยังคงเต็มล้นไปด้วยความจริงใจ พวกหมาป่าหิมะเริ่มแรกที่ยังคงหยิ่งยโสจนสุดท้ายแล้วก็รู้สึกหวั่นไหว ยังคิดว่าเขาจะทำโค้งคำนับให้กับทุกตัวหนึ่งครั้งพร้อมพูดว่าขอโทษก็เสร็จคิดไม่ถึงว่าเขาจะขอโทษทุกตัวทีละตัว หัวใจของหมาป่าก็มีเลือดเนื้อเห็นนักเลงเอาแต่ใจนอบน้อมถ่อมตนขนาดนี้ความโกรธที่มีต่อเขาก็หายไปแล้วกว่าครึ่งในทันใด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ